นี่มันอะไรกันเนี่ย มีอักขระแปลกๆขึ้นเต็มไปหมดเลย เกิดอะไรขึ้นกันแน่เนี่ย
เธอนี่ให้ตายเถอะ
ฮะ
ก็เข้าใจอยู่หรอกว่าอยากจะช่วยหยุดเจ้าพวกลิงนั่นน่ะ แต่นี่เรื่องระเบิดพลังแบบนี้คือพวกนั้นรู้เข้าพวกเราจะซวยกันหมดนะ
คุณคนแปลกหน้าที่ให้แมวในป่านี่
ชู่อย่าส่งเสียงดังสิแม่ เดี๋ยวมันก็คลายหรอก
มนเหรอ
คราม เจ้าอยู่ที่ไหน เห็นครามบ้างหรือยัง ยังไม่เห็นเลยขอรับ โถ่ยเพราะจะมองนี่แท้ๆเลย มองอะไรไม่ค่อยเห็นเลย มันควรจะจางลงได้แล้วนี่นะ คราม
เป็นไปไม่ได้ เราก็ยืนอยู่ตรงนี้นี่ ทำไมมองไม่เห็นกันน่ะ
เรารู้ว่าเธอมีคำถามหลายอย่างอยากจะถาม แต่ตอนนี้เราไม่มีเวลามาก เปลี่ยนที่คุยกันน่าจะดีกว่า
เวะ
ตามสบายเลย ไม่ต้องเกรง
ฮะ มาที่นี่ได้ไงวะเนี่ย
เอาล่ะ ขอแนะนำตัวอย่างเป็นทางการนะ ชื่อของเราคือรมน เป็นตัวแทน1 ใน 3ของเผ่ารำพันทิวารี เขตทวีปตะวันออก ซึ่งกำลังจะสูญพันธุ์ในไม่ช้านี้ และเราก็เฝ้ารอการมาของเธอแสนนาน สหายเก่า
สหายเก่า คุณพูดเหมือนพวกเราเคยรู้จักกันมาก่อนเลย
ไม่แปลกหรอกถ้าเธอจะจำอะไรไม่ได้ ก็เธอถูกนำไปซ่อนตัวตั้งแต่ยังเล็กนี่นา
ฮะ เดี๋ยวตอนนี้คือฉันงงไปหมดแล้วอ่ะคือทั้งเรื่องรำพันทิวารีบ้างแหละเรื่องตอนเอาตัวไปซ่อนด้วยอ่ะคือ สรุปมันเรื่องมันอะไรยังไงกันแน่เนี่ย
เราคงพูดกระทันหันเกินไปสินะ เอาเป็นว่าเราจะเล่าตั้งแต่เรื่องรำพันทิวารีคืออะไร จนไปถึงชะตากรรมชีวิตของเธอเลยละกันเนาะ นานนับโบราณกาลตอนที่โลกยังปกคลุมไปด้วยทะเลทราย ได้มีต้นไม้ต้นแรกงอกขึ้นมาท่ามกลางดินแดงที่แห้งเหือดและต้นไม้ต้นนั้นก็ได้กำเนิดเป็นรำพันทิวารีรุ่นแรก รำพันทิวารีนั้นก็คือเผ่าที่ถูกสร้างโดยธรรมชาติให้สามารถมีพลังในการเยียวยาทุกสรรพสิ่งและรักษาสมดุลของโลก อาทิเช่นการรักษาแหล่งน้ำให้สะอาด ปกป้องสัตว์วิเศษจากการถูกรุกรานหรือควบคุมการเกิดภัยพิบัติที่ผิดธรรมชาติ จวบจนเผ่าวานร ยักษา และมนุษย์ได้ถือกำเนิดขึ้น เดิมทีทุกเผ่านั้นต่างอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข ยกเว้นสิ่งมีชีวิตเดียวที่ชิงชังพวกเราเป็นที่สุด พวกมาร พวกมารนั้นพยายามชักนำจิตใจเผ่าอื่นให้มีความเกลียดชังกับเผ่ารำพันทิวารี ก่อนที่พวกมันจะสิงร่างของพวกเขาใครก็ตามที่ถูกพวกมารสิงจะมีตราอักขระสีม่วงปรากฏอยู่บนร่างกาย เมื่อพวกมันได้สิงกายหยาบก็เริ่มฆ่าล้างเผ่าพันธุ์จนทุกวันนี้เผ่ารำพันทิวารีใกล้จะสูญสิ้นแล้ว หลังจากเหตุการณ์นั้นก็ได้มีคำทำนายจากท่านผู้เฒ่า ว่าจะมีราชาตะวันออกมากอบกู้การล้างปางในครั้งนี้ ซึ่งมีทั้งหมด3องค์ องค์แรกมังกรโสกา องค์ที่สองยักษาไตรเพศ และเธอคราม เธอคือพระธิดาผู้ถูกสาปแช่ง ราชาองค์ที่สามในคำทำนาย
ก็เลยเป็นสาเหตุที่เอาตัวฉันไปซ่อนใช่ไหม
เข้าใจอะไรได้ง่ายดีนี่ หลังจากคำทำนายแพร่งพรายไป พวกมารตั้งใจจะกำจัดเธอเป็นคนแรก แต่โชคดีที่เธอเข้ามาอยู่ในความดูแลของพวกเราได้ทัน ท่านผู้เฒ่าเลยนำมาชุบเลี้ยงร่วมกับพวกเรา จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมพวกเราถึงเคยรู้จักกัน พอเธอเริ่มเดินสองขาได้ ท่านผู้เฒ่าจึงตัดสินใจใช้พลังครึ่งหนึ่งของท่าน เปิดประตูมิติ พาไปเลี้ยงในโลกที่ไร้ซึ่งเวทมนต์และสัตว์วิเศษ และใช้พลังเฮือกสุดท้ายส่งเธอกลับมาในวันที่ท่านคิดว่ามาถึงเวลาแล้ว
งั้นก็หมายความว่าปู่หรือก็คือท่านผู้เฒ่าจะกลับมาที่นี่ไม่ได้อีกตลอดชีวิตเลยเหรอ
อืม
อะไรกัน ตั้งแต่เมื่อก่อนแล้วทำอะไรตามใจตัวเองตลอดไม่เคยถามความเห็นอีกฝ่ายเลย ไอ้ปู่บ้า
ขอให้เติบโตมาอย่างสง่างามนะ ไอ้คราม